นะคะที่มาทำข่าววันนี้แล้วก็ผู้ที่ดูกำลังชม Facebook Live ของมูลนิธิหรือของฉลาดซื้ออยู่ตอนนี้นะคะค่ะวันนี้นะคะก็ศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อก็ได้ทำการทดสอบน้ำพริกหนุ่มนะคะที่เป็นของชื่นชอบของคนชาวเหนือหรือว่าที่ไม่ใช่คนชาวเหนือก็ตามที่เป็นชอบซื้อเป็นของฝากมาทานกินเล่นหรือทานกับแคบหมูนะคะก็วันนี้เราจะมีผู้ร่วมแถลงข่าวด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะคะท่านแรกก็คือดร.แก้ว กังสดาลอำไพนะคะเป็นกองบรรณาธิการนิตยสารฉลาดซื้อค่ะ ค่ะคนที่2ก็ตัวดิฉันเองก็คือมลฤดีโพอินนะคะนักวิชาการ ด้านอาหารมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะท่านที่3ก็คือคุณพวงทองว่องไวเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคภาคเหนือนะคะค่ะก็ในครั้งนี้การทดสอบสารกันบูดในน้ำพริกหนุ่มเราทดสอบเป็นครั้งที่2แล้วนะคะในรอบปีที่เราทดสอบนะคะก็ น้ำพริกหนุ่มเป็นของฝากที่ไม่ว่าจะเป็นคนชาวเหนือเองที่ทำทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นของฝากที่ขายไปยังทุกๆคนที่ไปเที่ยวภาคเหนือแต่ตอนนี้พริกหนุ่มไม่จำเป็นที่จะขายแต่ภาคเหนือนะคะมีขายทุกๆภาคถ้าเราจะทานน้ำพริกหนุ่มนะคะเรามาดูกันว่าน้ำพริกหนุ่มมีสารกันบูดตัวไหนที่เราสงสัยในการวิเคราะห์ในครั้งนี้นะคะ ก็การสุ่มตัวอย่างครั้งนี้เราเก็บสุ่มตัวอย่างทั้งหมด17ยี่ห้อด้วยกันนะคะการสุ่มตัวอย่างเราเก็บตั้งแต่เดือนของเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2562 การสุ่มตัวอย่างนี้เป็นผลการทดสอบเพียงแค่17ยี่ห้อในช่วงระยะเวลาของเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะสิ่งที่เราหาก็คือวัตถุกันเสีย ประเภทกรดเบนโซอิกและกรดซอร์บิกนะคะค่ะ การวิเคราะห์เนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มก็คือกลุ่มที่ตรวจสอบพบสารกันบูดกลุ่มที่ตรวจไม่พบสารกันบูดนะคะจะมีอยู่2ตัวอย่างแล้วก็กลุ่มที่ตรวจพบสารกันบูดแต่ไม่เกินค่ามาตรฐานเนี่ยค่ะมี8ตัวอย่าง แล้วก็กลุ่มสารกันบูดที่พบสารกันบูดเกินค่ามาตรฐานเนี่ยค่ะ7ตัวอย่างนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ตรวจไม่พบสารกันบูด2ตัวอย่างนะคะก็คือ น้ำพริกหนุ่ม อุ้ยคำนะคะจากตลา
มรดกใช่ไหม
ดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่นะคะอันนี้เราไม่พบว่ามีการใส่วัตถุกันเสียหรือว่าสารกันบูดนะคะตัวที่2ก็คือวรรณภาน้ำพริกหนุ่มยี่ห้อวรรณภาจากร้านวรรณภาจังหวัดเชียงรายนะคะ ตัวที่2นี้ก็ไม่พบว่ามีการใส่วัตถุกันเสียเบนโซอิกและซอร์บิกนะคะ ต่อไปกลุ่มที่2ที่ตรวจพบสารกันบูดในกลุ่มของเบนโซอิกหรือซอร์บิกที่ไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะ8ตัวอย่างก็จะมี แม่สีนวลนะคะของกลุ่มของแม่สีนวล แล้วก็จะมี มาลาสีน้ำพริกหนุ่มสูตรดั้งเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเจอ แล้วก็มีตัวแม่บาลาสีน้ำพริกหนุ่มที่ผสมปลาร้านะคะ แล้วมีป้าแอดของฝากจากเดอะโคโค่นครลำปางนะคะ แล้วก็มีสุภลักษณ์รส เผ็ดมากนะคะค่ะ แล้วก็ มีของ อัมพันธ์ นะคะ ของจังหวัดลำปางนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 9 เป็นน้ำพริกหนุ่มอุ้ยแก้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ 10 เนี่ยก็จะเป็น นันทวันเชียงไฮ้สูตรดั้งเดิมนะคะ ก็คือทั้งหมด 8 ตัวเนี่ยค่ะ เราพบว่ามีการใส่วัตถุกันเสียกรดเบนโซอิกนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กรดเบนโซอิกในการที่เป็นถนอมอาหารนะคะ ก็จะเจอว่ามีตั้งแต่ 30.67 ค่าโดยเฉลี่ยนะคะ จนถึงปริมาณที่ 455 นะคะ ที่ใส่เข้าไปในตัวน้ำพริกหนุ่มค่ะ กลุ่มที่ 3 ก็เป็นกลุ่มที่ตรวจพบสารกันบูดและเกินค่ามาตรฐานก็จะมี 7 ตัวอย่างด้วยกัน ก็คือร้านพริกหนุ่มร้านดำรงนะคะ อันนี้ก็น่าจะซื้อมาจาก ตลาดวโรรสของเชียงใหม่นะคะ เราพบว่ามีการใส่กรดเบนโซอิกเนี่ย 890.32 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ตัวที่ 2 ก็คือน้ำพริกหนุ่มล้านนานะคะ น้ำพริกหนุ่มล้านนาเนี่ยเป็นซื้อมาจากตลาดของฝากเด่นชัยจังหวัดแพร่ พบว่ามีการใส่กรดเบนโซอิกเนี่ยค่ะ 1,026.91 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ตัวที่ 3 นิชาเจ๊หงน้ำพริกหนุ่มซื้อจากตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พบว่ามีการใส่กรดเบนโซอิกเนี่ย 1,634 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แล้วก็ตัวที่ 4 นะคะ เจ๊หง อันนี้ก็ซื้อที่ตลาดวโรรสเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ ก็จะพบว่ามีการใส่กรดเบนโซอิกเนี่ยค่ะ 1,968.85 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ตัวที่ 5 นะคะ ก็คือแม่ชมัยพร อันนี้ซื้อจากตลาดอัศวินร้านสิริกรของฝากจากจังหวัดลำปาง พบว่ามีการใส่เบนโซอิกนะคะ 2,231 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ต่อไปตัวที่ 6 นะคะ ก็คือยาใจรสเผ็ด ร้านขายของฝาก 3 แยกเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่นะคะ เราพบว่ามีการใส่กรดเบนโซอิกเนี่ย 3,549 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แล้วก็ตัวที่ 7 ตัวนี้ก็คือมากมากเลยนะคะ ใส่มากที่สุดเลยค่ะ ก็คือน้ำพริกหนุ่ม อุมานะคะ จากตลาดสดแม่ตำ จังหวัดพะเยานะคะ พบว่ามีการใส่เบนโซอิกเนี่ย 5,649.43 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ อันนี้ก็คือปริมาณที่มีสารกันบูดอยู่ในน้ำพริกหนุ่มนะคะ ถ้าเกิดเป็นตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยค่ะ เลขที่ 389 พศ 2561 เรื่องวัตถุเจือปนอาหาร ในฉบับที่ 5 นะคะ อนุญาตให้มีการตรวจพบวัตถุกันเสียประเภทกรดเบนโซอิก ปริมาณสูงสุดได้ไม่เกิน 500 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักอาหาร 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็กรดซอร์บิก ปริมาณสูงสุดเนี่ยจะได้ไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักอาหาร 1 กิโลกรัมนะคะ จะอยู่ในหมวดของเครื่องปรุงรสนะคะ จะเห็นว่า 7 ตัวอย่างที่เราทำการสุ่มตัวอย่างในการวิเคราะห์ค่ะ จะมีค่าปริมาณกรดเบนโซอิกเนี่ยเกินค่ามาตรฐานที่ทางประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำหนดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือ ผลของการที่เราสุ่มตัวอย่างน้ำพริกหนุ่มทั้งหมด 17 ตัวอย่างมาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ในการสุ่มตัวอย่างครั้งนี้เราอ่านฉลากนะคะ เราก็จะพบว่า ฉลากเนี่ยค่ะ ไม่ได้ระบุ ว่ามีการใส่วัตถุกันเสียประเภทไหนในให้ฉลากให้ผู้บริโภครับทราบ ซึ่งตามประกาศการแสดงฉลากอาหารแล้วเนี่ยค่ะ ฉลากอาหาร 1 ที่จำเป็นเลยก็คือ 1 ชื่อของอาหารนะคะ ส่วนประกอบวันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุ และที่สำคัญถ้าคุณใส่วัตถุเจือปนวัตถุกันเสียตัวไหนเข้าไปเนี่ย จะต้องระบุให้ผู้บริโภครับทราบ อันนี้คือตามประกาศการแสดงฉลากอาหารนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่า สิ่งที่มีการปนเปื้อนหรือมีการใส่ลงไปเนี่ยค่ะ แล้วมีค่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ย จะมีส่งผลกระทบต่ออย่างไรกับสุขภาพร่างกายของผู้บริโภคบ้าง เดี๋ยวมาฟังกับดร.แก้วกันเลยนะคะ ว่าผลกระทบต่อสุขภาพจะเป็นอย่างไรค่ะ
วัตถุกันเสียได้โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเอามาใช้ทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต้องผ่านการประเมินความปลอดภัยมาแล้วนะฮะ อย่างเบนโซอิกกับซอร์บิกเนี่ย ก็อยู่ในบัญชีของ JECFA หรือของ Codex ที่มีการอนุญาตใช้ทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยถ้าใช้ตามมาตรฐานตามวิธีการที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะไม่น่าจะเกิดปัญหา แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาคือว่า เวลาเราใช้เนี่ยโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมเล็กๆหรือการที่เขาผลิตกันแบบ ขายต่อผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยบางครั้งเนี่ยคืออยากจะเก็บให้มันได้นาน ก็เลยคิดว่าใส่มากๆแล้วจะดีขึ้น ซึ่งความจริงไม่ใช่นะฮะ ถ้าใส่มากๆเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเกิดปัญหาเช่นกรณีของเบนโซอิกเนี่ย ที่แน่ๆเลยอ่ะใครที่กินสินค้าต่างๆประเภทนี้นะแล้ว พอกินเข้าไปแล้วเกิดอาการถ่ายท้อง นะคือไม่ใช่ท้องเสียนะไอ้พวกนี้จะทำให้ถ่ายท้อง เนื่องจากว่ากรดเบนโซอิกเนี่ยหรือเบนโซเอตก็ตามเนี่ยเวลามันเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ถูกดูดซึมเนี่ยมันก็จะลงไปที่ลำไส้ใหญ่ ไปรบกวน ไอ้ชนิดของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เรา คือลำไส้ใหญ่เราเนี่ยมีแบคทีเรียอย่างน้อย400กว่าสายพันธุ์ นะแบคทีเรียพวกนี้จะเป็นตัวที่จะ ควบคุมให้การขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติ ทำให้เราไม่ท้องผูกทำให้เราไม่ท้องเสียหรือถ่ายเหลวนะฮะ เพราะฉะนั้น พอแบคทีเรียพวกนี้ถูกกรดเบนโซอิก บางชนิดเท่านั้นเองที่ถูกกรดเบนโซอิกฆ่า ปริมาณมันลดลงเขาเรียกว่าขาดความสมดุลของ แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ เราก็อาจจะมีอาการท้องเสียได้แต่ว่าจริงมันไม่ใช่ท้องเสียมันเป็นการถ่ายท้องนะฮะคือ หยุดกิน ก็น่าจะหาย อันนั้นคือกรดเบนโซอิกหรือเบนโซเอตที่ไม่ดูดซึม แต่ถ้ากรดเบนโซอิกหรือเบนโซเอตก็ตามเนี่ยที่ดูดซึมเข้าเลือดเข้าไปในร่างกายเนี่ย ตัวปัญหาคือว่ามันจะต้องถูกกำจัดโดยตับหรือไต เราจะเห็นว่าคนไทยตอนนี้เป็นโรคไตเยอะมาก นะเป็นโรคไตเยอะมากเพราะว่าเรากินหวานมันเค็ม ไอ้ตัวที่เป็นปัญหาจริงๆคือเค็ม ไม่ใช่เค็มอย่างเดียวหรอกความจริงเวลาแพทย์เขาแนะนำเนี่ยคือหวานมันเค็มคืออาหารธรรมดาแต่ถ้าในฐานะทางด้านพิษวิทยาเนี่ยเรามองถึงสารแปลกปลอมอื่นๆทั้งยาทั้งสารเจือปนในอาหารเนี่ยที่ ไตมันต้องทำหน้าที่ขับออก ทุกครั้งที่ไตก็ต้องขับสิ่งที่ผิดไปจากปกติที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไตต้องทำงานหนัก แล้วโอกาสที่เซลล์ไตจะเริ่มมีปัญหาก็จะเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น คนที่บางคนบอกว่าไม่เห็นจะกินไม่ได้กินหวานมันเค็มแต่ทำไมเป็นโรคไต อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมเขาต้องกินอาหารที่ทำนอกบ้าน นะน้ำพริกหนุ่มเนี่ยจริงๆมันเป็น อาหารที่ตำกินเองในบ้าน นะ กระบวนการทำน้ำพริกหนุ่มมันก็ดูสะอาดดีเพราะว่ามีการเอาวัตถุดิบไปเผาซะส่วนใหญ่นะเผาให้ออกดำๆให้ไม่ไหม้นิดๆเป็นรสชาติของเขา แล้วถ้าตำไม่สะอาดทำให้สะอาดเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่บังเอิญว่าเมื่อเอามาค้าขายเนี่ยมันต้องทำเยอะๆ พอทำเยอะๆถ้าเกิดวันไหนขายไม่หมด ก็เลยป้องกันโดยการใช้สารเจือปนซะ ความรู้ในการใช้สารเจือปนเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะถ้าจะมีการเรียนการสอนเนี่ยตั้งแต่ระดับเด็กๆหน่อยเนี่ย เพราะว่า เด็กนักเรียนหลายๆคนนี่เขาถูกสอนมานะเรื่องการใช้สารเจือปนในอาหารแต่ว่าถูกสอนมาแล้วก็จำไม่ได้ ถ้าจำได้เนี่ยเขาจะต้องใช้ตามมาตรฐานที่อย.กำหนด และประเด็นที่เป็นปัญหาที่ผมกังวลที่สุดก็คือว่า ร้านที่ผลิตและขายเกินวันหนึ่งไม่คือไม่ได้ขายให้หมดภายในวันเนี่ย เวลาตักสารเจือปนใส่ลงไปในอาหารที่จะป้องกันเนี่ย ไม่ได้ชั่ง อาจจะไม่ยอมใช้ตาชั่งที่ดีหน่อยนะอาจจะใช้วิธี จำมาแล้วก็ตักด้วยช้อน แล้วบางทีตักด้วยช้อนบางทีตัก กำลังทำอยู่คุยกันไปคุยกันมาลืมว่าตักหรือยังไม่ตักเติมอีกคือแถมเลย อันนี้ถึงทำให้มันมีปัญหาว่าทำไมมันเยอะขึ้นมาต้อง 5,000 3,000 2,000 นี่มันเป็นปริมาณที่ฝรั่งเห็นก็กลัวนะฮะไม่ต้องบอกคนไทยเอาฝรั่งเห็นก็กลัวเลยทั้งความจริง วัฒนธรรมการใช้กรดเบนโซอิกกับซอร์บิก ในอาหารเนี่ยมาจากอเมริกามาจากยุโรปเมืองไทยเราสมัยก่อนเราไม่เคยใช้ของพวกนี้ นะที่มันจะเริ่มมาใช้พอมาเริ่มมาใช้เนี่ยเพราะว่าเราเริ่มมีการทำอะไรเยอะๆแล้วก็ต้องเก็บ นะฮะ ดังนั้นในความจริงในไอ้พวกน้ำพริกหนุ่มเนี่ยที่ผมเข้าไปดูในเขาขายกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางยี่ห้อเขาบอกเลยเขาไม่มีสารเจือปนไม่มีเบนโซอิกเพราะเขาทำสะอาด เราแก้ปัญหาได้นะฮะไอ้พวกเนี้ยด้วยการทำให้มันสะอาดทำในที่ที่ เป็นโรงครัวที่ปิดหน่อยอย่าให้มีฝุ่นมีละอองแล้วก็ จริงๆถ้าทำใส่ขวดเนี่ยเขามีกระบวนการที่ว่าพอใส่ขวดให้ถ้าวัตถุดิบสะอาดใส่ขวดดีแล้วเนี่ยสามารถเอาไปจุ่มน้ำร้อน เพราะอันนี้เป็นอาหารที่เป็นตระกูลที่มีกรดสูงพอสมควรคือเรียกว่า acid food เนี่ยไม่ต้องออโตเคลฟไม่ต้องใช้ความร้อนสูงถึง121ใช้แค่น้ำร้อนเดือดๆก็พออยู่ได้นะสัก2เดือน3เดือนเนี่ยน่าจะอยู่ได้ น้ำพริกหนุ่มถ้าเกิน3เดือนไปแล้วมันคงไม่อร่อย นะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเวลาซื้อเนี่ยควรจะดูวันผลิต แต่ที่มีปัญหาว่าผู้ผลิตบางคนก็ฉลาดไม่ยอมติดวันผลิตเล่นบอกวัน หมดอายุซึ่งเขาตั้งเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไม่บอกวันผลิตจะมีปัญหาทันทีหรือบอกว่าอาจจะบอกว่าวันที่ best buy ก็คืออร่อยที่สุดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของเขานับวันจากวันไหนนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผู้ผลิตที่ดีควรจะบอกวันผลิต เพื่อให้ผู้บริโภคบวกเข้าไปอีกประมาณสัก3เดือนพอแล้วอย่าเกิน3เดือนเลยสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ไม่ควรจะเกิน3เดือน
ค่ะ ก็ได้ฟังแล้วนะคะว่าผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็วิธีการทำถนอมอาหารโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีในการถนอมน้ำพริกหนุ่มของเราว่าต้องใช้กระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปเรามาฟังเครือข่ายผู้บริโภคของภาคเหนือนะคะว่าการแถลงข่าวผลน้ำพริกหนุ่มครั้งนี้น้ำพริกหนุ่มถือว่าเป็นของฝากเป็นสินค้าโอท็อปยอดฮิตของภาคเหนือเลยนะคะ มาดูว่าการที่เราจะไปยกระดับ น้ำพริกหนุ่มของภาคเหนือเนี่ยค่ะให้มีการปนเปื้อนสารเคมีน้อยที่สุดเนี่ยค่ะไปดูมุมมองของเครือข่ายภาคเหนือค่ะว่าเขาจะมีวิธีการทำความร่วมมือกับในจังหวัดหรือในภาคอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เองเนี่ยได้มาฟังผลที่มีการสำรวจนะคะน้ำพริกหนุ่มที่เก็บรอบนี้ของปีนี้เองนะคะ ตกในฐานะตัวเองเนี่ยเป็นเครือข่ายผู้บริโภคภาคเหนือตกใจเลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันพบว่า63%เนี่ยมันมีเรื่องสารกันบูดที่เกินมาตรฐานเยอะมากนะคะแล้วเวลาพวกเราไปเที่ยวภาคเหนือตามกระแสตอนนี้เลยเพราะว่าน้ำพริกหนุ่มเป็นของฝากที่ต้องซื้อมานะเพราะว่าน้ำพริกหนุ่มสามารถกินกับอะไรได้บ้างแคบหมูไส้อั่วหรือหมูปิ้ง เป็นเครื่องเขาว่าส่วนประกอบของอาหารแต่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในฐานะเครือข่ายอาจจะต้องบอกว่าอาจจะต้องไปทำความร่วมมือค่ะกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่แต่ในแต่ละพื้นที่ค่ะว่าเราจะทำยังไงให้กับเกิดการที่ไปทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการก็ดีนะคะหรือการไปให้ความรู้ในการยกระดับมาตรฐานของฝากว่าถ้าจะลดเรื่องของปริมาณที่สารวัตถุกันเสียแบบนี้ให้ลดลงหรือไม่มีเลยเนี่ยจะต้องยกระดับการทำงานแบบไหนเป็นความร่วมไม้ร่วมมือเพื่อเวลาผู้บริโภคที่ไปเที่ยวภาคเหนือจะซื้อกลับมาจะได้แบบของฝากที่มีความปลอดภัยกินแล้วก็อย่างน้อยก็คือปลอดภัยในชีวิตในการซื้อบริโภคแต่ละครั้งค่ะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราอยากทำต่อหลังจากนี้ต่อไปอะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะก็ จะมีฝากอยู่เรื่องหนึ่งอะค่ะเพราะว่านิตยสารฉลาดซื้อเนี่ยค่ะได้ทำการให้ทำการทดสอบนะคะสารกันบูดเนี่ยหรือว่าวัตถุกันเสียนะคะในผลิตภัณฑ์อาหารเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยขนมปังไส้สังขยานะคะแกงไตปลาแห้งนะคะโรตีสายไหมที่เป็นข่าวเมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะมีปลาร้าแห้งไตปลานะคะแล้วก็มีพวกแป้งทำขนมปังขนมจีนนะคะจะมีการใส่วัตถุกันเสียเยอะมาก ของเหล่านี้ค่ะเป็นของฝากและเป็นของที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงง่ายและรับประทานโดยตลอดนะคะเป็นของประจำครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องในการดูแลเรื่องนี้ค่ะเราจะทำข้อเสนอไปนะคะก็คืออยากจะทำความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการใส่วัตถุเจือปนหรือไอ้วัตถุเจือปนที่เป็นวัตถุกันเสียเนี่ยค่ะเข้าไปในของฝากว่าจะทำความร่วมมือยังไงดีว่าจะคุยกับผู้ประกอบการหรือว่าจะรวมประชุมกับผู้ประกอบการเหมือนที่ทางเครือข่ายภาคเหนือบอกอะค่ะว่าต้องไปทำความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดแต่ส่วนกลางเองอะค่ะที่เป็นตัวใหญ่ตัวหลักใหญ่เลยก็คืออย.เนี่ยค่ะก็ต้องมีแนวทางในการที่จะลงไปทำในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่เป็นของฝากของแต่ละภาคอะค่ะว่าจะมีกระบวนการแนวทางไหนได้บ้างที่จะชวนผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าจะเป็นรายย่อยๆที่อยู่ตามท้องตลาดหรืออะไรเงี้ยค่ะมาช่วยกันปรับปรุงผลิตภัณฑ์โอท็อปของตัวเองเนี่ยค่ะให้มีการใส่สารถ้าจะใส่สารก็ให้ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ต้องเกินค่ามาตรฐานนะคะแล้วก็ วิธีการทำถนอมอาหาร ซึ่งที่เราขาดไปก็คือ มีหน่วยงานหนึ่งที่มีการคิดค้นวิธีการถนอมอาหารอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือกรมวิทยาศาสตร์การบริการนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้2หน่วยงานนี้ค่ะมาจับมือกันแล้วลงพื้นที่ให้ความรู้กับผู้ประกอบการในการทำสินค้าโอท็อปหรือของฝากในแต่ละภาคเนี่ยค่ะทำอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วถึงปากของผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยที่สุดค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการแถลงข่าวของนิตยสารฉลาดซื้อในการหาวัตถุกันเสียและสารกันบูดน้ำพริกหนุ่มนะคะ ไม่ทราบว่าทาง Facebook Live หรือว่าพี่ๆสื่อมวลชนที่นั่งอยู่ในห้องนี้มีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรที่จะถามไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็ถ้าอย่างไรก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าผู้ชมทาง Facebook Live นะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนถ้าจะไปเผยแพร่ให้นะคะ การทดสอบทุกแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ เราจะทดสอบลงใน เราจะเผยแพร่ผลลงในนิตยสารฉลาดซื้อนะคะ ฉบับนี้นะคะ หรือว่าจะมีอยู่ในระบบออนไลน์นะคะ คือ www.ฉลาดซื้อ.com นะคะ ก็ปัจจุบันนี้ทุกคนห่วงใยสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในการที่เราแถลงข่าวขนมจีน สายไหมนะคะ หรือว่าปลาร้าแห้ง ไตปลา แล้วที่ล่าสุดที่ดังมากเลยก็คือชาไข่มุกนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีการเข้ามาค้นคว้าหาความรู้ว่าผลิตภัณฑ์ชนิดไหนที่ตัวเองทานได้หรือทานไม่ได้บ้าง หรือว่าจะทานอย่างไรให้ปลอดภัยกับสุขภาพอะค่ะ นิตยสารฉลาดซื้อของเรามีข้อมูลดีๆ ที่จะให้ผู้บริโภคที่ห่วงใยในสุขภาพของตัวเอง เข้ามาศึกษาหรือเข้ามาค้นคว้าได้นะคะ เพียงแค่สมัครสมาชิกฉลาดซื้อของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ เพียงแค่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยค่ะ เดือนละ 25 บาทเอง ถูกมากนะคะ สำหรับสุขภาพของเราถ้าเกิดเราจะเอาไปอ่านนะคะ อันนี้ก็ฝากเผยแพร่ด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็นสมาชิกของนิตยสารฉลาดซื้อของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ